ช่วงนี้มาติดตามรู้ทันน้ำกันบ้างนะคะ โดยการสร้างฝายชะลอน้ำเป็นอีกหนึ่งแนวทางค่ะที่ชาวบ้านในจังหวัดลำปางนำมาใช้ หลังจากต้องประสบภัยแล้งซ้ำซากนะคะ ติดตามได้ในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการรู้ทันน้ำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ อีกหนึ่งพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหาภัยแล้งนั่นก็คือจังหวัดลำปางค่ะตอนนี้ชาวบ้านที่นั่นก็เลือกใช้แนวทางแก้ปัญหาดังกล่าวตามนโยบายของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะ โดยที่ลำห้วยแม่ซุยบ้านค่าพัฒนาหมู่ 7 ตำบลบ้านค่าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางชาวบ้านในพื้นที่และส่วนราชการก็ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำตามลำห้วยซึ่งเป็นน้ำสาขาลำน้ำแม่ตุยโดยวัสดุที่ใช้ก็เป็นวัสดุที่หาได้ในพื้นที่อย่างเช่นก้อนหินและไม้ไผ่ที่นำมาสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นป่ารวมถึงจะได้มีน้ำไว้ใช้ในชุมชนอีกทั้งยังลดปัญหาการเกิดไฟป่าและรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำไร่ทำนาที่ผ่านมาได้ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำตามลำห้วยไปแล้วมากกว่า50ฝายค่ะทำให้น้ำในลำห้วยกลับมาไหลอย่างไม่ขาดสายเขาจึงมีแผนที่จะสร้างฝายให้ได้ทั้งหมด109ฝายเพื่อชะลอน้ำให้มีไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งปีนี้ นอกจากพื้นที่นี้แล้วนะคะที่ตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานก็ยังมีการแก้ปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ด้วยการออกสำรวจแหล่งน้ำตามธรรมชาติทั้งบ่อพักสูบน้ำรวมถึงแหล่งน้ำในลำห้วยที่ไหลผ่านหมู่บ้านเริ่มแห้งขอดเขาจึงมีวิธีการแก้ปัญหาด้วยการสับเปลี่ยนเวลาเปิดการจ่ายน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่รวมถึงมอบหมายให้ผู้นำท้องถิ่นออกสำรวจแหล่งน้ำต้นทุนที่จะนำมาทำประปาทั้ง 5 ตำบล 56 หมู่บ้านค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงความสำคัญการอยู่รอดของป่าไม้ โดยเสนอเครื่องมือที่ใช้ประโยชน์ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าไม้ ทรงแนะนำให้ใช้ฝายกั้นน้ำหรือเรียกว่าฝายแม้ว พระองค์พระราชทานพระราชาธิบายว่าการปลูกป่าทดแทนป่าที่ถูกทำลายนั้น จะต้องสร้างฝายเล็กเพื่อหนุนน้ำส่งตามเหมืองไปใช้ที่เพาะปลูกทั้งสองด้าน ซึ่งจะให้น้ำค่อยแผ่ขยายออกไปทำความชุ่มชื้นในบริเวณนั้นด้วย โดยให้พิจารณาสร้างฝายราคาประหยัด ใช้วัสดุราคาถูกและหาง่ายในท้องถิ่น ซึ่งทรงแยกฝายแม้วเป็นสองประเภทคือ ฝายต้นน้ำลำธารหรือฝายชะลอความชุ่มชื้น ส่วนประเภทที่สองเป็นฝายดักตะกอน สำหรับประโยชน์ของฝายแม้วสามารถลดการพังทลายของดินและความรุนแรงของกระแสน้ำในลำห้วย ทำให้ระยะเวลาการไหลของน้ำมากขึ้น กระจายความชุ่มชื้นในพื้นที่ทั้งสองฝั่งของลำห้วย กักเก็บตะกอนที่ไหลลงมากับน้ำในลำห้วยช่วยยืดอายุแหล่งน้ำตอนล่างให้ตื้นเขินช้าลง อีกทั้งเป็นแหล่งน้ำเพื่อการบริโภคและการเกษตรของมนุษย์และสัตว์ต่างๆ ฝายแม้ว จึงนับเป็นพระราชดำริที่ยังประโยชน์สุขแก่ประชาชนอย่างแท้จริง
ตามติดภัยกับสบอช.วันนี้จะพาไปดูแนวทางแก้ปัญหาดินสไลด์ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านก็ทรงกังวลนะครับ เพราะว่าท่านทรงทราบดีนะฮะว่า จังหวัดนครโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย แถวแถวอำเภอนบพิตำเนี่ยนะฮะรอบๆเขาหลวงเนี่ย ก็เกิดฝนตกหนักแล้วก็ดินถล่ม สถานการณ์เป็นยังไงนะครับแล้วมีแผนอย่างไร ซึ่งมันจะมีด้วยกัน5เรื่องใหญ่ๆนะเรื่องแรกก็คือว่าเรื่อง สภาพแวดล้อมของที่นี่นะฮะ ป่าเขาเนี่ยนะฮะ ที่มันถูกทำลายไปด้วยฝนด้วยดินถล่มเนี่ยตอนนี้มันกลับคืนสู่สภาพยังไงนะครับ การกลับคืนสู่สภาพธรรมชาติเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงการกลับคืนโดยเราเองเนี่ยนะฮะใช้วิทยาการเข้าไป ดูแลเนี่ยนะมันไปได้เพียงไหนแค่ไหนนะครับ ข้อ2คือว่าประชาชนที่เดือดร้อนนะฮะเสียชีวิตเจ็บป่วยแต่นี้เขาอยู่ที่ไหนเขาสุขสบายดีแล้วหรือนะฮะยังดูแลเขาอยู่ ตลอดไปหรือเปล่า ข้อที่3ก็คือว่า บ้านเรือนเนี่ยนะที่มันอยู่ในที่ที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ไหนนะครับยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าแล้วความปลอดภัยเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ถ้าไม่อยู่ที่เดิมนะไปอยู่ที่ไหน นะครับแล้วข้อที่4ก็คือว่าพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเยอะไหมนะฮะยิ่งตอนนี้เนี่ยฝนมันก็จะตกหนักกว่าแต่เดิมนะครับแล้วข้อสุดท้ายเนี่ย ก็คือว่าไอ้ระบบการเตือนภัยเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะฮะมันเตือนได้จริงๆหรือเปล่านะฮะความร่วมมือของหน่วยให้การมันเป็นยังไงนะครับนี่ก็เป็น5ข้อหลักนะครับ
แม้ว่ารัฐบาลจะมีแนวทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่คุณผู้ชมที่อยู่ในแนวเขตดินสไลด์อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็จะต้องระมัดระวังภัยที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด รู้ทันน้ำวันนี้ สวัสดีค่ะ